จ้า สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง The Frank TV วันนี้เป็นรายการอะไรหายหน้าหายตากันไปตั้งนาน กลับมาหน้าหนาววันนี้โอ้โหหนาวจริงๆวันนี้ต้องใส่ชุดเสื้อกันหนาวมาพร้อมเลย วันนี้เราจะมาดูเพลง MV ของ ประเทศไต้หวันกัน ดังและฮิตกันมาก จะเป็นยังไง แล้วจะสนุกยังไง สนุกแบบไหน ต้องมาดูกันแหละ นะ เพลง MV ไต้หวันน่ะ ถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องรีรอแฮะ รอรีแฮะไม่รู้ว่าเล่นมุกไม่เป็น โอเค เรามารับชมเพลงไต้หวันกันดีกว่า ว่าจะสนุกและมันขนาดไหน เพลงไต้หวัน นะมีเนื้อเพลงทำนองไทยด้วย จะเป็นยังไงวะและจะสนุกไหม โอเค เดี๋ยวเราจะ รับชมรับฟังกันขอใส่หูฟังสักครู่หนึ่งโอ้โห เหมือนหน้าจอดำๆเนาะแล้วปรับแสงก่อน โอเคโอเคได้เนาะ โอเคแป๊บหนึ่ง รีรอชักช้าทุเรศทุรังโอเค ใส่หูฟังแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวคอยสักครู่ใส่หูฟังเสร็จที่เรียบร้อยแล้วโอเคเราจะมารับชมเพลงกันดีกว่าเลยเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลย เอาขึ้นหน้าจอก่อนสักครู่หนึ่งนะ จะสนุกและมันขนาดไหน โอเค เรามาดูพร้อมๆกันเนาะ โอเคมีรถคันหนึ่งขี่มาแล้ว ยังไงต่อ เพลงเริ่มมาละ ต้องมา อุ้ยไม่ต้องกลัวเนื้อเพลงไทย ฝาทับเพลง เด็กเยอะฮะเนื้อเพลงติดสมองมากสนุกสนุก โอ้สนุกมาก มีป้ายไทยด้วยมีป้ายเขียนคำภาษาไทย เออ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ท่าเต้นไทยชัดๆ สวัสดีครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว โอเคครับ เนื้อเพลงเริ่มมาเรื่อยๆนะฮะ เอาวัน <laughs> โอ้ มัมมา เดวอาอาเป็นเดว อ่ะ โยโย่ ข้างหลังซ้ายขวาอะไรสักอย่าง โอ้สนุกมาก กลัว ไม่ต้องกลัวผี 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 สวัสดีครับ กลัว ต้องกลัว โอเคครับ เพลงจบเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มันเพลินมากนะฮะ สนุกมาก สนุกไหมทุกคน ไปดู MV ก็ได้ในช่อง YouTube เต็มเลยนะฮะ ถ้าอย่าลืมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ โอ้ย เสียงอะไรหล่น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อน ไม่มันกันต่อไปกันโลด บ๊ายบายกับ The Frank TV